ในที่สุดเราจะรักษาจักระกระหม่อมของเรา ใช้มือแบบนี้วางมือที่จักระกระหม่อม สบายจักระนี้จะเริ่มพัฒนาเมื่อเรากำลังเป็นผู้ใหญ่แล้ว คนบางคนจะเริ่มสนใจแนวจิตวิญญาณหรือจิตสำนึกเมื่อมีอายุ 25-30 ปี แม้ว่าเราอายุเท่าไหร่ คุณเองก็กำลังพัฒนาตัวเองใช่ไหม สิ่งที่สำคัญที่จักระกระหม่อมคือปัญญา ปัญญาที่มาจากภายในก็สำคัญ ไม่ใช่เป็นสิ่งที่เราต้องรักษา เป็นสิ่งที่เราต้องพัฒนามากกว่า เราจะพัฒนาด้วยการนั่งสมาธิที่เราค่อยคุย ด้วยออกกำลังกายด้วย แต่จริงๆแล้วออกกำลังกายอาจจะไม่เกี่ยวกับจิตสำนึกตรง แต่การออกกำลังกายจะช่วยเรามีร่างกายแข็งแรงดี เป็นฐานเหมาะสมที่จะสนับสนุนการพัฒนาการเติบโตของเรา การกินของเราก็สำคัญเหมือนกัน เมื่อเรากินอาหารด้วยปัญญา ด้วยความรู้ ร่างกายของเราจะสะอาดกว่า สุขภาพของเราแข็งแรงกว่า จิตสำนึกของเราจะก้าวหน้า แต่เมื่อเราอยู่ที่จักระกระหม่อมนี้ เราพร้อมที่จะประเมินตัวตนของเรา มันใหญ่เกินไปหรือเปล่า ตัวตนอาจจะไม่ได้เป็นเอกลักษณ์ของเราแล้ว เราจะสนใจเรื่องพลังมากกว่า หรือเรื่องจิตสำนึกแห่งจักรวาลมากกว่า รวมๆเรียกว่าปัญญา แต่ปัญญาไม่ได้มาโดยเฉพาะจากกูรูที่มีชื่อเสียง หรือมาจากพระที่มีชื่อเสียง ปัญญาจะมาจากการพัฒนาตัวเอง การดูแลตัวเอง การประเมินตัวเอง ดูแลตัวเองเต็มที่องค์รวม ปัญญาจะเกิดขึ้นเอง ปัญญาจะก้าวหน้าเอง บางคนเรียนเรกิ เขายึดติด ภูมิใจมากว่าเป็นเรกิ 1 2 3 4 5 แล้ว มีป้ายรับรอง5ป้ายแล้ว มีคริสตัล มีหินเป็นรอยประเภท ใช้สัญลักษณ์ทุกอย่าง แต่สิ่งแบบนั้น ไม่ใช่ปัญญา ปัญญาจะมาจากการพัฒนาตัวเอง การเติบโตภายใน การประเมินชีวิต กล้าจะปล่อยเรื่องที่ไม่เหมาะสมแล้ว กล้าจะท้าทายตัวเอง เปลี่ยนพฤติกรรมชีวิต เปลี่ยน วิธีมองโลก ปรับ ทัศนคติ พร้อมนะ คุณกำลังดูวิดีโอนี้ แสดงว่าพร้อมแล้ว เป็นเวลา เมื่อเราฝึกเรกิ สิ่งที่สำคัญตลอดตั้งแต่จักระลากถึงจักระกระหม่อม ความขอบคุณ ขอบคุณที่เรามีพลังแบบนี้ ขอบคุณที่เรามี ชีวิตแบบนี้ ขอบคุณเรามี สุขภาพดี มีโอกาสที่จะเรียนรู้ วิธีพัฒนาตัวเององค์รวม ขอบคุณมากครับ ขอบคุณมากที่กำลังพัฒนาตัวเอง กำลังเติบโตภายใน